เออ สวัสดีครับ เออวันนี้เราจะมาอันนี้นะครับ เอ่อ รีวิว mod เอ่อ เดี๋ยวดูก่อน ชื่ออะไรนะ เอ่อ Chaos the Imposter นั่นเองนะครับ นะครับ Chaos the Imposter ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะอยู่ ถ้า mod มันน่าจะอยู่กับเทล น่าจะใช่ น่าจะใช่ อ๋อจริงด้วย เดี๋ยวต้องไปปิดเอา mark mode ก่อน อ่ะ กดผิดนะครับ เมื่อกี้กดผิด อันนี้คือ เดี๋ยวผมจะให้ดูสไปตอนยืนก่อนนะ ยืนนิ่งๆอ่ะ หันมาทางเรา อ๋อ แล้วก็ไหลเป็นอย่างนี้ อ่า แค่นี้ อย่างเท่ อันนี้คาขึ้น กดตัว A เป็นอะไรอ่ะ โซนิก เทล ตัว B เฮ้ย พี่เอาได้ด้วย ใช้ได้ ใช้ได้ อันนี้ขนาด เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหนึ่งนะ เมื่อกี้เราซูเปอร์อ่ะ อันนี้ดีกว่า มา มันจะใช้อังคีออนอ่ะ อันนี้ไปนะ อืม คีออนพีเอาได้ด้วย ตอนคีออสเออเป็นซูเปอร์เหรอ โซนิกยูซูเปอร์ หน้าร่างคีออส อันนี้เคียว อันนี้ก็แล้วก็ เคียวอ๋อเหมือนกันทุกร่างเลย เดี๋ยวนะ มันเฉียดใช้ได้เหมือนกันไหม หนูจะไปทดลองที่ไหนโอเค มีคิวคิวอ้อยออก ออกอย่างเท่เลย เอ้ยไปได้ทุกทางเลยว่ะ อ่ะ เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยบินก็บินได้นะครับ นะ พานาเคิลเหาะเฉย อ๋อคณะขึ้นพี่เอาเอา เอาแล้วเอาแล้ว อืม ใช้ได้นะครับ mod chaos เนี่ย อ่ะ Yes chaos ก็เทส เจออะไรไง ยังชอบเลย เดี๋ยว เออผมอยากดูสไปร์ตอนมันเก็บอันนี้ มา ผมไม่รู้นะว่าเป็นยังไง ว่าสไปก็เท่อยู่นะ ใช้ได้เหรอใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นะสไปเท่สไปเท่มากนะครับอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ผมคิดว่าใช้ได้ เว้ยเรื่องนี้ผมโหลดมาตั้งนานกว่า mod chaos อะ ก็เล่นยากอยู่นะ โอเคครับผม งั้นผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับ จะปิดอย่างนี้เลยนะ